หากคุณกำลังได้ยินเสียงใครเคาะประตูแบบนี้ ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับ เพราะคุณกำลังเข้าสู่รายการ ก๊อก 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 โอเคครูเอวันนี้ก็มาในเรื่องวิญญาณเพื่อนบ้าน อ้อ
ใช่ครับพี่เป้
เพื่อนบ้านนี่คือเป็นเพื่อนข้างบ้านหรือว่าเป็นเพื่อนบ้านเอ่อเป็นชาวต่างชาติ
เป็นชาวต่างชาติครับ เป็นชาวต่างชาติประประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ
อ๋อประเทศเพื่อนบ้าน <laughs> โอเคฮะอ่าโอเคเป็นยังไงครับครูเอพร้อมแล้วลุยเลยฮะ
ใช่ครับ ครับ ก็ต้องก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าครับก็เรื่องเนี้ยครับมันเป็นเรื่องที่ ต่อมาจากครั้งที่แล้วที่ผม ได้มาเล่ารายการพี่เป้ครับ
อืม
ใช่ครับก็คือแบบว่าอ่าผม เข้าไปโรงเรียนแล้วได้อยู่วงโยอะไรเงี้ยครับ
อืมครับที่
ได้เป็นนักดนตรีของโรงเรียนเนี่ยครับก็คือแบบ อ่าแล้วก็มัน อ่าอะไรเหตุเหตุการณ์ครั้งที่แล้วนี่จะเป็นตอนผมอยู่มหนึ่ง
อืม
ครับ แต่คราวเนี้ยมันก็ เวลามันก็ผ่านไปจนผมเนี่ยได้ ผมเนี่ยเรียนอยู่มห้าครับพี่
อืม
อ่าครับพอผมเรียนอยู่มมห้าเนี่ยครับ
ครับ
ก็คือ โรงเรียนเนี่ยได้ได้รับเลือกครับให้ไป ไปเล่นเปิดงานกีฬาแห่งชาติครับซึ่งตอนนั้นที่จังหวัดที่ผมอยู่เนี่ยได้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานครับ
อืม
ครับก็คืออ่าด้วยแบบเด็กวงโยครับถ้าใครแบบว่าเคยเป็นเด็กวงโยหรือว่าเล่นดนตรีเนี่ย ก็จะรู้แล้วถ้าเกิดว่าจะเป็น ช่วงที่มีงานเนี่ยเราและยิ่งเป็นงานใหญ่ๆแบบนี้ครับเราจะไม่ได้กลับบ้านเลยครับ เราจะต้องนอนอยู่ที่โรงเรียนครับ
ครับ
ครับก็คือเข้าค่ายนอนอยู่ที่โรงเรียนนะครับเพื่อฝึกซ้อมครับ
อืม
ครับคราวเนี้ยอ่าเราก็คือเราก็ต้องตื่นมาแต่เช้าครับพี่ด้วยด้วยความว่าตื่นตื่นมาแต่เช้ามา ออกกำลังกายมาเตรียมร่างกายมา วอร์มในการเป่าเครื่องดนตรีวอร์มลมมาวิ่งมาอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมครับ
อ่าแล้วก็ได้ซ้อมเป็นช่วง อ่าซ้อมช่วงเช้านะครับประมาณตีสี่ครึ่งถึงประมาณหกโมงเนี่ยครับ ใช่ครับก็จะได้ซ้อมช่วงประมาณนั้น แต่คราวเนี้ยที่โรงเรียนผมอะ มันก็เป็นเรื่องเรื่องเล่าที่ผ่านๆมาเนี่ยนะครับพี่เป้
ครับ
อ่าก็คือแบบว่า คือโรงเรียนผมมันเป็นโรงเรียนใหญ่ใช่ไหมครับแล้วก็มีสนามฟุตบอลมีอัฒจันทร์อย่างเงี้ยครับพี่
อืม
แต่ว่าคราวเนี้ยเขา เขาเล่ากันมาว่า ที่อัฒจันทร์น่ะครับ อ่า มันมีคนงานเพื่อนบ้านที่เป็น อ่า ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยครับ เขามาเป็นคนงานก่อสร้าง
อืมๆ
แล้วคราวเนี้ยเขาเนี่ยไม่รู้ทำยังไง แล้วก็พลาดตกลงมาครับจากอัฒจันทร์
เออ
อา แล้วก็เสียชีวิตครับ คาที่ตรงนั้นเลยครับ
อืม ครับ
อา แต่ แต่ตอนที่ ที่เขาเสียชีวิตเนี่ย ผม ผมยังไม่ได้ไปเรียนโรงเรียนนั้นครับ อา มันเป็นเรื่องเล่าต่อกันมา ใช่ครับ
อืม
คราวเนี้ยผม ผมก็ อ่า เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างครับ คราวนี้ อ่า ด้วยความที่แบบเราอยู่วงโยเงี้ยครับ แล้วเราต้องตื่นแต่เช้ามาวิ่ง มาออกกำลังกายเงี้ยครับ มาซ้อมเนี่ย เราก็ตื่นมากัน แล้วเราก็มาวิ่งออกกำลังกายรอบโรงเรียนครับ
ครับ
ก็วิ่งกัน ใช่ครับ อ่า แล้วก็คือ แล้วพอวิ่งเสร็จแล้ว เงี้ยครับ เราก็ไปหยิบเครื่องดนตรี หยิบเครื่องดนตรีเพื่อ เพื่อที่จะเอามาซ้อมครับ
อืม
ซึ่งการซ้อมวงโยเนี่ย การจะทำโชว์เนี่ย ต้องใช้พื้นที่เยอะอยู่ ใช่ไหมครับ
อืม
เราก็เลยต้องไปซ้อมกันที่สนามบอลครับพี่
ครับ
ซึ่งมันกว้างครับ แล้วก็บนอัฒจันทร์เนี่ยพี่ คือมัน มันจะมีเป็น ผมจะเรียกว่าคล้าย ๆ กับปลอกกระสุนปืนใหญ่ หรือยังไงก็ไม่แน่ใจครับ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร
อือๆ ๆ
อ่า มัน มันจะห้อยอยู่ตรงกับ อ่า ตรง ตรง ตรงขื่อหลังคาครับ
อืมครับ
ไม่รู้เขาเรียกว่าขื่อหลังคาหรือเปล่า ห้อยอยู่พี่ เป็นทรงคล้าย ๆ เหล็ก เหล็กเป็นทรงกระบอกอะครับ
ครับ
คล้าย ๆ อย่างงั้น ผมไม่รู้ว่าเขาจะเอามาไว้ทำไม หรือว่าเขาอาจจะเอามาไว้เหมือนแบบเป็นระฆังเคาะเพื่อเรียกลูกเสือตื่นก็ได้ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ลูก ลูกเสือ การเข้าค่ายลูกเสือที่โรงเรียนอะครับ จะต้องไปนอนกันที่สนามบอล
อืม
อา อันนั้นอาจจะเป็นระฆังเอาไว้เคาะก็ได้ ไม่แน่ใจนะครับ
ครับ
เพราะว่าตอนที่ผมเข้าไปเรียนเนี่ย คือเราได้ย้ายค่ายลูกเสือเนี่ยจากสนามบอลเนี่ยไปอยู่หลังโรงเรียนครับ ไปอยู่ที่สวนมะม่วงหลังโรงเรียน
อืม
คราวเนี้ยพอ พอเราไปซ้อมที่โรงเรียน ใช่ไหมครับพี่ ไปซ้อมที่สนามบอลเนี่ย อ่า ผมเนี่ยก็พออยู่ ม. ห้า แล้วเนี่ย ผมได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าวงโยครับ
อืม
อา พอเรา พอเราเป็นรุ่นพี่ เราเป็นหัวหน้าวงโยเนี่ย เราก็ต้องแบบดูน้องซ้อม ดู ดูแลน้อง ๆ ดูแลเพื่อน ๆ ในการซ้อม ต้องมีคนแบบคอยบอกจังหวะ คอยอะไร คล้าย ๆ เหมือนเป็น conductor อะครับ
อืม ครับ
ใช่ เพราะว่า อ่า โรงเรียนรัฐบาลเนี่ย ส่วนมากอะช่วงเช้าเนี่ยเด็กจะซ้อมกันเองครับ เพราะว่าอาจารย์ก็จะมาประมาณตี ห้าครึ่ง หกโมง พวกเราจะต้องซ้อมกันเองก่อนอยู่แล้วครับ อา คราวเนี้ยผมอะ ผมก็ต้องไป ขึ้นไปบนอัฒจันทร์ครับพี่
อืม
แล้วน้อง ๆ เนี่ย เด็กวงโยเนี่ยก็จะอยู่ในสนามบอลครับ อ่า ผมต้องขึ้นไปอัฒจันทร์เพื่อที่จะบอกว่า เฮ้ย ท่อนนี้เราต้องเดินแบบนี้นะ เดินไปทางซ้ายทางขวาแปรขบวน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับพี่
ครับ
ใช่ครับ เพราะว่าบนอัฒจันทร์มันสูง เราจะต้องไปมองที่มุมสูงครับ
อืม
แต่ แต่คราวเนี้ยช่วงที่ผมเดินขึ้นไปอะพี่ อ่า ผม ผมเดินขึ้นไปถึงแล้ว ผมหันไปมองไอ้เหล็กทรงกระบอกเนี่ยครับที่ผมอธิบายให้พี่ฟังครับ
เออ ครับ อา
ผมหันไปมองเหล็กทรงกระบอก ก็ไม่รู้ว่าทำไมผมถึงหันไปมอง หรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ นะครับ เนี่ย แล้วจังหวะพีกมันอยู่ตรงเนี้ยครับพี่
ทำไมอะ?
พี่ลองคิดตามครับว่าผมเนี่ย
เออ
หัน พอหันไปมองปุ๊บพี่ ผมเห็นผู้ชายอะครับ เขาเกาะขื่อ
เฮ้ย
หลังคาอะครับ เป็นโครงเหล็กอะพี่ แล้วหน้าเขาอะพี่มาอยู่ตรงไอ้เหล็กทรงกระบอกเนี่ยครับ
ครับ
ครับ ผมขอเรียกว่าเป็นระฆังก็ได้ครับ อา มาอยู่ตรงไอ้กล่องระฆังเนี่ยครับพี่
เออ
ใช่ครับ เขาเกาะขื่อแล้วแบบห้อยหัวมาเหมือนค้างคาวอะพี่
โอ้โฮ ครับ
ใช่ครับ
เออ
จังหวะนั้นผม ผม ผมช็อกมากเลยพี่ เพราะว่ารุ่นเด็ก ๆ เนี่ย น้อง รุ่นน้องเด็กวงโยที่สนามบอลเนี่ย เขาไม่เห็นพี่ มีผมเห็นแค่คนเดียว ในช่วงนั้นผม ผมยืนช็อกอยู่ ยืนอึ้งอยู่จนแบบว่า คือเด็กเพื่อน ๆ เนี่ยครับ ใน ใน ในสนามบอลเนี่ย
อืม
เขาตะโกนขึ้นมาว่า "เฮ้ย เอ เมื่อไรจะเริ่มสักที" น้องก็ "พี่เอ เมื่อไรจะเริ่มสักที รอนานแล้ว" อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมยืนแบบนิ่งอยู่พักหนึ่งครับ ผมทำอะไรไม่ถูกพี่
เออ
แต่ที่ แต่ แต่ว่าที่ผมเจอเนี่ย มัน มันไม่ได้แบบว่า ไม่ ไม่น่ากลัวเหมือนที่ผมเคยมาเล่าครั้งที่แล้วว่า อาจจะเป็นครูดนตรี หรืออะไร ใช่ไหมครับ
อืม
แต่ว่าคือที่ผมเจอครั้งเนี้ยพี่ คือมัน มันน่ากลัวกว่าเดิมมากตรงที่ ผู้ชายที่ผมเห็นน่ะพี่
อืม
หน้าเขาเละมากเลยครับ มีแต่เลือดแบบเละ ๆ เลยพี่
เออ ๆ ๆ
ใช่ แบบหน้าเขาเละ ผมก็อึ้ง มันทำอะไร จนแบบ พอมีคนบอกว่า "เฮ้ย รอนานแล้ว" อะไรอย่างเงี้ย "เอาไงต่อ เอาไงต่อดี"
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็เลยบอกว่า โอเค เดี๋ยวเราซ้อมเดินแถว ก็เลยตั้งแถวเดินกลับห้องครับ เอาเครื่องมาเก็บ บอกกลับห้องก่อน ก็เลยค่อย ๆ เดินกลับมาห้องดนตรีครับ แล้วก็มาเล่าให้เพื่อน ๆ น้อง ๆ ฟัง
คุณเอครับ ครูเอครับตอนตอนที่
ใช่ครับครับ
ตอนที่เรากำลังบอกเพื่อน ๆ ให้จัดแถวทำอย่างงั้น อย่างงู้น อย่างงี้อะ ผู้ชายคนนั้นที่เขากำลังเกาะขื่ออยู่
ครับ
ขื่ออยู่อะ เขายังเกาะอยู่เปล่า?
เขายังเกาะอยู่ครับแล้วเขาก็มองมาที่ผม
อุ๊ย เออ
เหมือนแบบสบตากันเลยอะพี่
เออ ๆ
ใช่ แล้วผมทำอะไรไม่ถูกมากเลย ผมแบบ ขน ขนลุกทั้งตัวแบบทำอะไรไม่ถูกอะพี่ เหมือนแบบ
อือ ๆ ๆ
อึ้งมากเลยครับ ใช่ครับ ผมถึงแบบกลับมาเล่าให้ ให้แบบน้อง ๆ ฟัง เพื่อน ๆ ฟัง
ครับ
ที่ห้องวงโยครับ ครับ แล้วก็คือแบบ อ่า นะครับ พอกลับมาเล่าให้ฟังก็คือแบบ คือหลังจากนั้น เราก็ไม่กล้าไปซ้อมที่นั่นเลยครับ
อืม
เราก็คือมา มาซ้อมอีกที่หนึ่ง ก็คือมันจะมีหน้า หน้าเสาธงครับ ก็คือจะมีลานที่กว้าง แต่ซึ่ง ร เราก็ไม่สามารถมองภาพจากมุมสูงได้ครับ ก็เลยย้ายที่มาซ้อมกัน
อืม ครับ
ใช่ครับ อันนี้คือเหตุการณ์แรกครับพี่
นี่เหตุการณ์แรกนะ เออ
ครับ เหตุการณ์แรกก็ประมาณนี้ครับ แล้วคราวเนี้ยมี มีเหตุการณ์ที่ สอง ครับ ที่ผมบอกพี่เป้ครับ
อืม
ว่าคืออันเนี้ยเป็นเหตุการณ์ที่ สอง แต่อันนี้จะเป็นเรื่อง เรื่องที่แบบไม่ ไม่ ไม่ยาวมากครับ
ครับ ได้ครับ
อ่า เหตุ เหตุการณ์นี้ก็คือ ผม ผม ผมไม่ได้เห็น แต่ว่าผมแค่สัมผัสมาไม่ได้เห็น
อืม
คือมัน มันประมาณเมื่อไม่นานมานี้ครับพี่ประมาณกลางปีนี้แหละครับ
ครับ อืม
ก็คือเป็นช่วงที่ผมได้ทำเพลงเจ็บคูณสองที่พี่เป้เคยได้ฟังอะไรครับ
อืมๆอา
ที่เคย อ่า พี่เป้เคยเอามาเปิดให้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
เออ ครับ
คราวเนี้ยผมอะไปที่บ้านรุ่นพี่ครับ
อืม
ก็นัดไปคุยกันกับรุ่นพี่อะครับ ไปคุยเรื่องเพลงเรื่องอะไรเนี่ยแหละว่าเราจะถ่าย เอ็ม วี จะทำเพลงอะไรครับ
ครับ
ก็ไป คือบ้านรุ่นพี่ผมอะครับ จะเป็น อ่า ทาวน์โฮมประมาณ สาม ชั้นครับ เป็นอาคารพาณิชย์ สาม ชั้น คราวเนี้ยเราก็นั่งกันอยู่ที่ชั้น หนึ่ง ครับพี่
อืม
คือนั่งกันอยู่ที่ชั้น หนึ่ง อ่า แล้วก็คือถ้า ถ้าคุยกันกินข้าวคุยกันอะไรเงี้ยครับ ก็คือแบบ แล้ว อ่า พี่เป้ลองนึกดู นึกภาพตามครับว่าบันไดเราเนี่ย เวลาเราลงมาจากชั้น สอง มาชั้น หนึ่ง เนี่ย
อืม
เราจะไม่ลงทีเดียวเลยถูกไหมครับ
ครับ
เราจะมีที่ขั้นพักบันได
อืม
ถูกไหมครับ
อืม
อ่า เราจะมีขั้นพักบันได ซึ่ง อ่า ราวบันไดเนี่ย มันก็จะ จะที่แค่จาก มีจะมีหักลงมานิดนึง แล้วก็ลงมาแล้วก็หัก
อืม
นะครับ มันก็จะหักตามบันไดมาเลยครับ อ่า คราวเนี้ยตรงบันไดนะพี่ มันก็จะมีแบบผ้าครับ พาดอยู่พี่ ซึ่งพาดอยู่ไอ้ตรงที่เราพักบันไดเนี่ย
อืม
ใช่ครับ อ่า เราก็นั่งคุยกันปกติครับ ซึ่งอะไรเงี้ย ก็อยู่กับรุ่นพี่ ก็นั่งคุยกันปกติพี่ แต่ว่า อ่า จังหวะ จังหวะที่เราคุยกันเนี่ยครับ
ครับ
อยู่ดีๆเนี่ยพี่ ไอ้ผ้าผืนนั้นน่ะ
อืม
ที่มันอยู่ตรงที่พักบันไดครับ มันค่อย มัน มันค่อยๆเลื่อนลงมาตามขั้นบันไดพี่
อืม
ตรงที่เราพักเนี่ย แต่ไอ้อันเนี้ย พวก พวกผมอะก็ เรา เราก็ไม่ได้อะไร ก็คือไม่ ไม่ได้คิดว่าอะไร มันอาจจะเป็นแบบ
ลม
อ่า แรงดึงดูดที่
เออ
อ่า ลงมาจากข้างบนต้องไหลลงมาข้างล่างอยู่แล้วอะไรอย่างงี้
อืม แรงโน้มถ่วงอะไรก็ว่าไป เออ
อ่า ใช่ เป็นแรงโน้มถ่วง เป็นอะไร ใช่ครับแล้วคราวเนี้ย
ครับ
ปามะ ชั้น สอง ครับ ชั้น สอง เนี่ย เขาจะวางแบบมีเครื่องดนตรี มีกีตาร์ มีกลองชุด มีอะไรอย่างเงี้ย มีเปียโนวางไว้ครับ
อืม
ใช่ครับ แต่คราวเนี้ยรุ่นพี่ผมอะ พี่ผมเป็นคนที่ไม่ ไม่กลัวครับ
อืม
แต่เขา เขาก็เจอ เขาก็เจอบ่อยเหมือนกันนะครับ เขาก็เจอเรื่องราวแบบนี้บ่อย
ครับ
แต่ว่าเขาเนี่ยไม่กลัวพี่ เขาไม่กลัว อือ พอผ้ามันไหลลงมาเนี่ย เขาทักขึ้นมาเลยพี่
อืม
เขาพูดขึ้นมาว่า อ่า ขอโทษนะครับพี่ อาจจะแบบ อาจจะเป็นคำพูดของเขาจริง ๆ เลย อาจจะแรงไปนิดหนึ่งแบบไม่รู้ว่าจะแรงไปหรือเปล่า
อือ ๆ
ว่า "เฮ้ย อะไรวะ
อืม
แน่จริงมึงเอาให้ชัดสิ"
เออ เออ
เขาพูดอย่างเงี้ยพี่ เขาบอก "เฮ้ย แน่จริงมึงเอาให้ชัดสิ เอาให้ชัด" แล้วผมนั่งอยู่
อืม
ผมบอก "เฮ้ย พี่เอางี้เลยเหรอ" อะไรอย่างเงี้ย "เออ อย่างงี้แหละ แน่จริงเอาให้ชัดมาเลย
คือท้าเลยอะ
" อืม ท้าเลยใช่ครับ
ครับๆอืม
คือท้าเลย คราวเนี้ย พอเราท้าเนี่ย เราก็นั่งคุยกันต่อ ก็ ก็ไม่ได้มีอะไร ผ่านไปอีกแป๊บเดียวพี่ อีกไม่ถึง ห้านาทีเลย
อืม
ไอ้กีตาร์ ไอ้เครื่องดนตรีที่อยู่ข้างบนน่ะพี่ กีตาร์เนี่ยเราก็ตั้งไว้กับขากีตาร์ ถูกไหมครับ
ครับ
เราไม่ได้ใส่กระเป๋า ไม่ได้ ไม่ได้นอนไว้ หรืออะไรอย่างเงี้ย
เป็นขาตั้ง อืม
อา ใช่ พี่เป้ ใช่ไหมครับกีตาร์เนี่ยพี่
ครับ อืม
ดังตั้งแต่สายที่ หนึ่ง ถึงสายที่ หก เลยครับ แบบมือ เหมือนมือคนรูดแบบ
คือ
อะไรอย่างเงี้ยพี่
คือดังพร้อมกัน หรือว่าดัง ดังทีละสาย ตึง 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 ไล่ไป หรือยังไง?
อาดังพร้อมกันไล่แต่ไล่เรียงมาเลย
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยเลยครับ
อือ ๆ ๆ
ใช่ พอแบบ พอ ผมก็ตกใจ เพราะว่าเราอยู่กันแค่ สอง คน อา ไม่มีใครอยู่นอก
เออ
นอกจากนั้นแล้วอยู่กันแค่ สอง คน แล้วเรานั่งอยู่ ซึ่งมันจะดังเนี่ยเป็นไปไม่ได้ ถูกไหมครับพี่
อืม
ถ้ามันดังล้มตึ้ง อะไร อา มันอาจจะลมพัด หรืออะไรก็ได้
อืม ครับ
แต่นี่มันดังเหมือนแบบเราเอามือไปลูบอะ
เออ
ผมก็เลยตะโกน ผมก็เลยพูดมาว่า "โอเคพี่ ชัดแล้วนะ" ผมก็เลยถามพี่ผมว่า
อือฮึ
"
เออ
ชัดแล้วนะ อันนี้คือชัดแล้วนะพี่
ครับ
" ใช่ครับ ชัดแล้ว ชัดแล้ว อะไรอย่างเงี้ยครับ
อือ ๆ
ใช่ครับ เรื่อง เรื่องราวก็มีประมาณเท่านี้ครับพี่
อื
ประมาณนี้ครับ
ม ก็เรื่องนี้อาจจะไม่ได้เห็นเป็นตัวเป็นตนน่ะ จะมาเป็นแค่เสียง
ใช่
เออ
ใช่ครับ
อืม ถ้าถามพี่ว่ากีตาร์มันดังแบบนั้น อืม มันเป็นไปได้ยากที่จะดังแบบนี้ ถ้าไม่มีใครไปดีดมัน หรือไปทำให้มันมีเสียงนะ จริง ๆกีตาร์ถ้ามันตั้งอยู่บนขาตั้งมันนะ
ใช่ครับพี่
ถ้ามันมีเสียง โอ้ ยาก ยากที่จะทำให้มันมีเสียง ลมแรงแค่ไหนมันก็ไม่มีอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ดังแบบนี้ นอกจากว่า มันล้มหน้าคว่ำไป แต่ถ้าล้มไปมันก็จะดังอีกแบบ มันก็ดังตึ้งทีเดียวไปเลย
อืม
แต่อันเนี้ยมันเหมือนมีคนเอานิ้วกรีด
ใช่ครับ
นั่นก็แปลว่าเขาทำให้รู้ไงว่าเนี่ยชัดแล้วนะ <chuckles> ใช่ไหม
อา ใช่ ใช่ครับพี่
เออดีดีจะบอกว่า
คือชัดเลย
คืองี้ดีนะที่ไม่ได้เป็นเพลงเลยอ่ะเออ
อา โถ ถ้าเป็นเพลงนี่ผมไม่อยู่แล้วครับผมรีบกลับบ้านเลยครับ
เออ นึกพี่นึกถึงไม่ช็อตช็อตไหนป่ะ
ใช่
ถ้าดีเป็นเพลงว่าติวดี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 โอ้โหงานเข้าเลยนะ
ครับพี่ โอ้โฮ
เออ
งานเข้าแน่นอนครับพี่เป้ถ้าแบบนั้น
ตัวใครตัวมันแบบนั้นอ่ะ โอเคครับได้ครูเอขอบคุณมากนะครูเอที่สละเวลาแล้วก็มาเรียบเรียงเรื่องนี้ให้พวกเราฟัง
โอ้โฮ ครับ พี่เป้ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่เป้
ครับ